สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามบ่ายฮะ สิบห้านาฬิกาศูนย์หกนาที สวัสดีกะบ่ายวันที่สองฮะ วันนี้ก็เข้ากะบ่ายวันที่สองแล้วเมื่อวานเอารถยนต์ไปฮะเมื่อวาน เพิ่งล้างน้องซ่าฮะกลัวเจอฝนฮะก็เลย เอารถยนต์ไปดีกว่า
Okay.
วันนี้ก็แดดเปรี้ยงๆแล้ววันที่สอง อ่าน้องซ่าไปทำงานดีกว่าวันนี้ กับวันแรกของการทำไฟฮะ ไฟเลี้ยวในโคมทุกคนเดี๋ยวผมมีภาพไปดูฮะนี่ ไฟเลี้ยว อาร์ จี บี ฮะ <laughs> วันนี้ก็วันแรกนะในการขี่รถไปทำงาน พร้อมกับไฟเลี้ยวใหม่ที่แสนจะหล่อนะ <laughs> ขี่ไปแล้วไปกับน้องซ่าเช่นเคยครับวันนี้ มาดูกันสิว่าการเดินทางไปทำงานของผมภายในวันนี้เนี่ยระหว่างทาง เราจะเจออะไรบ้างฮะ เมื่อกี้ก็มีชะงักนิดหนึ่งฮะ น้องเขาก็วิ่งข้ามถนนนะก็ไม่เห็นรถฮะ ไม่เป็นไรฮะเราขี่ช้าไม่ได้ขี่เร็วนะ ถ้ามาเร็วก็อาจจะบวกได้ครับเมื่อกี้ ในทรงในซอยก็ขี่ช้าๆเพื่อความปลอดภัย
Okay.
บรรยากาศบ่ายนี้ ชลบุรีนี่โอ้โห ร้อนมากทุกคนวันนี้ แดดแรงมากฮะ สามสิบสี่องศาวันนี้ วันนี้ฝาเปิดนะ เมฆฝนอยู่ไหนเนี่ยโอ้ไม่มีเมฆฝนเลยวันนี้ อย่าตกตอนเลิกงานเหรออ่าสาขัดรถอย่างเงาเลยเนี่ย เงาแวบเงาแวบ ถ้าตกมาเนี่ยเสียแรงเปล่านะขอสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะค่อยตกนะ
Okay.
โอ้ขึ้นรถสไลด์เรียบร้อยแล้ว อืมเริ่มเขียวแล้วเริ่มชุ่มฉ่ำแล้ว ต้นหญ้านี่เขียวมากเลยฮะ ไฟเลี้ยวใหม่ไม่รู้ว่ามองเห็นชัดหรือเปล่านะแดดแรงแบบนี้ มันไม่ใช่ไฟ แอล อี ดี แล้วทุกคนมันเป็นไฟ เขาเรียกไฟอะไรไฟ อาร์ จี บี เหรอไฟ Daylight อะ ความสว่างก็จะสู้ แอล อี ดี ไม่ได้นะ แต่ยังว่าแดดแรงขนาดนี้ก็คงจะมองยากเลยแหละ แต่ก็พอเห็นนะ ดีกว่าไม่มีเลยใช่ไหม เดี๋ยวไปหาที่โล่งๆกันนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าไฟเลี้ยวเนี่ยมันสู้ สู้แดดได้ไหม เดี๋ยวไปหาบริเวณโล่งๆกันนะจุดที่ไม่มีรถวิ่ง บรรยากาศบ่ายนี้ รถก็วิ่งเรื่อยๆฮะไม่เยอะฮะเข้ากับบ่ายก็จะประมาณนี้แหละ บรรยากาศเงียบๆฮะ โอ้รถคันไหนเนี่ยฝุ่นตลบอบอวนเลย วิ่งตรงทางรถไฟนั่นน่ะโอ้ พี่คุกกี้นี่เองฮะ ฝุ่นตลบอบอวนเลย อ๋อ ไม้กั้นรถไฟฮะไม้กั้นทางรถไฟใครไปล่ออีกแล้วเนี่ยใครไปจัดการอีกแล้ว เฮ้ย เปลี่ยนบ่อยครับไม้กั้นจุดนี้ โอ้โหพี่ใหญ่มาแถวต่อแถวยาวเลยครับตอนนี้ อ่ะโอเค เฮ้ยจุดนี้น่าจะพอได้อยู่ทุกคนจุดนี้ไม่ค่อยมีรถนะ เดี๋ยวได้ไปข้างหน้าอีกนิดหนึ่งอะ โอ้นี่ไงรถโอ้เขาตัดต้นไม้อะ สายไฟ เดินสายไฟฮะเดินสายไฟ เดี๋ยวตรงนี้เลยด้วยกันเนี่ยแดดแรง อ่า เดี๋ยวเปิดไฟ ฉุกเฉินนะทุกคนจะเห็นชัดหรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน อืม ก็พอเห็นอยู่นะ ไฟเลี้ยวหน่อยสิ โอ้นี่ไฟฉุกเฉินทุกคนต้องปิดไฟฉุกเฉินก่อน โอเค พอเห็นอยู่พอเห็นอยู่ อย่างว่ามันเป็นไฟ daylight นะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละ ดีกว่าไม่มีอะ
Okay.
แต่กลางคืนนี่ชัดแน่นอนนะ สว่างตาแตก โอเคออกเดินทางกัน จะข้ามยังไงเนี่ยโอ้โหร่องลึกมากเลยนะ จุ่ม จะไปก็ได้นะเมื่อกี้เนี่ย ตัดสินใจไม่เด็ดขาดนะ นี่ <laughs> เราเอาชัวร์ดีกว่านะ เพื่อความปลอดภัย โอเค เพื่อความชัวร์ฮะ เดี๋ยวไปถึงใต้สะพานนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวถ้าอยู่ในร่มเนี่ยไฟเลี้ยวมันจะชัดไหม โอ้ยทุกคน ตอนนี้ร้อนมากฮะ ไอร้อนนะที่มันผ่านถนนลาดยางเนี่ยมันโอ้โหแบบ เฮ้ย ขนลุกเลยฮะ บรรยากาศบ่ายเนี้ยบ่ายที่แสนจะร้อนแรงฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์เขตดอนหัวเราะ โครงการเซเว่นก็ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มขุดหลุมแล้ว เซเว่นสร้างแป๊บเดียวอะไม่นาน โอ้โห อ่างเก็บน้ำของเรานะ น้ำเกือบเต็มแล้ว โอ้สวยงามอะสวยงาม จะเลี้ยวก็ไม่เลี้ยว เออ โอ้บรรยากาศข้างทางทุกคน เริ่มเขียวแล้ว บรรยากาศหน้าฝนเนี่ย มันต้องแบบนี้โอ้หินมาลงแล้ว น่าจะมีโครงการเร็วๆนี้ฮะ แต่ละวันนี่เปลี่ยนแปลงไปฮะ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โอ้กลิ่นต้นหญ้าทุกคน กลิ่นเหมือนมีคนตัดหญ้าแถวนี้เนี่ยกลิ่นเหม็นเขียวอะ ก็ไม่มีใครตัดนะได้กลิ่นมาจากไหนวะเนี่ย เนี่ยมันเวฟตาอ้วนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทักทายกันหน่อยฮะ โอ้ยว่าจะจอดถ่ายรูปให้ทุกคนได้ดูกัน จอดไม่ได้ทุกคน โอ้เขตนิคมนี่เขียวไปหมดแล้วสดชื่นมากตอนนี้ สดชื่น <laughs> ความรู้สึกนะมันสดชื่นนะแต่ว่า ความจริงเนี่ยมันไม่สดชื่นแบบนั้นนะ <laughs> ร้อนมากฮะตอนนี้ โอ้นี่ไงร่มเนี่ยนี่ไงเจอร่มแล้ว เดี๋ยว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  ไปต่อดีกว่า จอดไม่ได้ทุกคน เขตนิคมก็ห้ามจอดอะ เดี๋ยวรถสอยเอาไปกินนะ เดี๋ยวออกกะเออออกกะบ่ายเลยกันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูช่วงกลางคืนนะ กะบ่ายก็ดูแค่ช่วงกลางวันไปก่อนนะ ช่วงกลางวันก็เห็นแล้วเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดูนะว่ามัน ถ้าแดดแรงเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นแล้วฮะ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนน่าจะถึงที่ทำงานผมแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ